ทีมสุดท้ายเหี้ยหรอเรืรกิจของภารกิจนี้เป็นภารกิจสุดท้ายของทีมนี้เออไอ้เขี้ยใช้บ a l a n ตเลยอ่ะแล้วก็ไว้นัดไว้นัดไว้นัด AR ธรรมดาเอา้าวบัง r e q u e s ให้เราใช้บ b a l ตว่ะปืนผกเปลี่ยนไม่ได้เบอร์เปลี่ยนได้กด อะไรมานามานาอะไรวะเอาไปได้ครับพูดไปพูดไปพูดไปแตกดไปไปได้นะลงแล้วลงแล้ว อย่า yeah. ลงก่อนเลยแล้วกันไปแล้วโอเคแล้วก <c oughs> okay, uh ี่จะฝั่งนู้นอ๋อแสบแสบปัจจัยโอเคไปว้าวเอ่อโอ้ ป่าโลอ๋อเสียตาป่านี่รู้สึกว่าจะไม่ไม่ที่ใส่ทั้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีหมอกแต่นั่นหมู่บ้านใช่ไหมเฮ้ยหู้หูยิงกองแตกเลยเนะี่ย so อโอเควูเห็นแขนฮัลโหล่กบนหอคอยเคลียรเค,อเค,อ,เคอเคไฟกระต่อไม่ห็อัมีหอกคอยเหย เฮ้ยน hey, hey, hey. ั oh, ่งไข่หัวแตกอนั่นไม่ใช่ RPG นั่นนั่นอ k อุ้ยเจี๊ยหัวแตกไหนวะ RPG เก็บต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บเดี๋ยวนี้เดี๋ยี้เดี๋ยี้อันนี้กู้เสือนั่นไหน RPG อ่ะ อันนี้เอเคอุ้ยจับข้างบนมากอเคยอกบแล้วเพื่อนอยู่ข้างล่างได้ไหมวายไปแล้วอุ้ยอ่ะใครตายอะอ๋ออะไร

โอ้พอพูดไปเพราะผมจะเก็บข้างบนจริจัต้องเก็บให้ได้มากที่สุดและการเพื่อนมันโดนยิงตายันรู้ตัวเลยเหีย โอ้ห oh. แล้วแม่งให้เราเอาสไนเปอร์มาเว้ยเฮ้ยนั่นลุงขับเรือนี่หว่า <c oughs> ลุงขับเรือพัดที่แล้วยังไม่ตายเหรอเนี่ยร,รู้ว่านายเป็นพี่น้องกับลุงขับเรือต้องใช้แน่แ <c oughs> น่ข้างหลังเฮ้ย <c oughs> เดี๋ยวท่านตียัยก็ว่าอยู่โอเคแล้วเวลาผปพวกเข้า

เฮยียประชาชนด้วยเนี่ยอ่ะเสร็รียบร้อยไม่น่านเลยไม่ตายอีกชาชนอีกเงี้ยประชาชนนำอะไรไม่เห็นโวบูบจากไหนข้างบนเหรอล่างไอ้เฮียเพื่อนซ้ำซ้าย นัด,ดีโหลดไ,ไกลๆมาล่วงไ,ไกลๆวิ่งมาอีกโอ้โหมาอีกวระเี่ยโอเคไม่มีถือพกเราช่วยช่วยลุงขับเรือได้ไหมช่วยลุงขับเรือครอับ ฟานนั้นลุงลุงขับเรือก็ตายถ้าเกิดเราขึ้นเรือแต่ผมไม่เรือที่จะไม่ขึ้นเอา้าตายั้งมึงอ่ะไม่มีเอกสารไม่มีอะไรที่ต้องเก็บนะมีงเ้เราลงนะโอเคแบงป่าไม่เยอะเรามุมมันแคบครับดูยากต้องค่อยค่อยพียิงพีกยิงวบวบเพื่นอนฮัโลโหลลุงขับเรือ ช่วยได้ไหมอยากช่วยอะลุงนี่อะลุงไม่ให้ช่วยเหรอเม่ไรไม่ช่วยไม่ไรไปแล้วลุงโชคดีอุ้ยจากไหนอะเพื่อนไหนจะลัดฟันเอาเฉี่ยหายเห็นข้างบนขาแตกสนใจนัดเติม ลูวองเพื่อนและนายไปทำอะไรงั้นอ่ะโอเคครับเข้ามาข้างในแล้วยังไงต่อหรือผมต้องทำอะไรครับผมเข้ามาข้างในแลครับเควสก็บอกข้างในไม่ใช่เหรอครับอ้อาวอา้าเควสไม่อัปเดตข้างบนไม่มี คือเอาจริงๆิตรงนี้ไม่ได้บั๊กนะครับแต่ผมอาหาเอกสารไม่เจอเจอแล้วแต่เก็บไม่ได้มันเลยเหมือนจะเป็นบั๊กแต่ไม่ได้บั๊กนะครับคือผมเก็บไม่โดนตัวเกมไม่มีปัญหาที่อะไรไนั่นแหละครับนี้ก็เดินขึ้นได้ปกติก็ไม่มีอะไรบันไดก็ไม่มีขพ้นก็ไม่มีอะไรเอกสาร

พอล่วงแล้วเชียใจใหญ่กำลังมาช่วยเพื่อน ยันย็นยันยันยันย็นยัโว้ยเอาเพื่อนเขี้ยวแกะไว้สัตว์ขอโทษแต่มึงแกกูเองไม่ได้เราต้องไปต่อต่อให้เหลือคนเดียวเราก็ต้องไปโอเคไอ้เขี้ยวให้เก็บเอกสารแล้วเอกสารก็ไม่มีอะไรเหลืองๆครอบด้วยนะ ปกติเอกาตาต้องมีนเหลืองๆคลอบครับถึงจะเราจะเก็บได้ชิบหายบัฟบัฟเิดเจอหรืออะไรช่าแมงอ่ารถจริงไม่ทะลุอืมโอเคคราวนี้มีเพื่อนมาด้วยละปึ๊บเก็บ กูรดเหรอเฮ้ยว้าวแดกอีกกูแต่ดงระเบิดด้วยไงเข่งระเบิดไม่เลอแล้วอ่าแล้วเพื่อนฉันโอ,โอ้โอ้แล้วเพื่อนฉันก็อยู่ไกลจากฉันอีกแล้วไม่เป็นไรกูเดินคนเดียวได้ Why ใช่เดินคนเดียวได้เกือบตายแล้วกู โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเช็คซอ,อกมุมหัวไกลไกลอืมบีไหมบีบีบีบอหัวกูดิเ <c oughs> ชียผิดพวกสไนเปอร์ว่ะ ตายเขี่ยเดี๋ยวต้อโคตรระวังเลยอุโยๆๆๆข้างหลังยิมงมาจากไหนอะวู้ตรงนั้นขอคอยขอคอยมีข้างหลังมาเออพื่อนกูอยู่ข้างหลังทำไมเพื่อนไม่ยิงใครวะ

ฝั่งนู้นน่าจะยิงกันอยู่โอเคเฮ้มีเอิมกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าเด,ด,ด,ดีน่า้วน่าจะเคลียร์ตรงนี้ได้ได้ตัวเดียวนะอะไรจางมันลงไปลงไปลงไปเปิดเคลียร์เฮ้ยขาเงาเงา,งานั่นก็นด้วยตายวะตายตายตาย เสื้อขาวันเลยนะวุ้บวุว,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 วออุอ้วิว่งมาตะกล้เลยนะเราว่ะว่าไงพี่ต้อยหมวกแดงอ่ะเอา้าอะไรเพื่อนอ๋อ เ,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 เพื่อนไปแ,แล้วเพื่อนไอ้เฮียเพื่อนไอ้ชัดเฮ้ยถามคุณาอ๋อช่างหยีไม่วไปเองคนเดียวก็ได้ปะไหนวาะอืมเสร็ษหุ่นกใกล้ๆกูจะยิงง่ายหน่อย เออดีนิสึตตามมาได้โอเคขอเชียร์้าๆเชีย

อยูบนใช่ไหมเหเซฟไหนวะอ๋อว่าไงเราอะว่าไงไอ,อง้นเีเหรอวะแอบยิงกูเลยเฮยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดไไดเปิดปืนนด,ด้และ M16 M21 คือปืนอะไรวะ Ồ, oh, sao này mấy áo Đẹp ít xỉ sao này mấy áo À, bữa đi à nè à? Áo à đây, thảm mày mới đủ Mà đi ba mẹo áo Mẹ Em sáu gì Mấy áo chết, chị thảm vòng bắn đấy Ừ Đây, à, đồ Ok, vậy tỏ quên rồi đấy ạ ปกมันนี่วะใช่ไหมมีรถพร้อมเลยวะโว้วนั่นนายคือไปทำอะไรอะจอร์ดอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยอ้าไอนี่มันอยู่ตรงนี้ตอไนไหนวะเราไม่มองเห็นเลยแต่อบอดมองเห็นนะเรามองเห็น โอเคหมุ okay. มนี้มันยิงเรามาไม่ไ,มได้อยู่และแต่เราไม่มีใครตอบอะ่ะอุ้ยเชี้ยตายวะไม่ตายอีกตายเอ๊ะ okay. Ok, cái chuột hoa tục rồi Cái kia bay nắp lên phú chân mà rồi Và chân chẳng đến rồi Ok, bạn quyền phố đồng bường. À, nỉ จ่าแล้วจ่ากูมือทำไมจ่าโดนจับเหรอเขี่ยแล้วเขี่ยแล้วพะกีกูกันไอ้สัตส เด <Wing Studio. S 1> ี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูติดกูติดไปทางนอตอีดโอเคเาซับไปต่อ ไอ้ก็มาทางนี้เลยโหฝ่าตรงตีนใหญ่ไปเลยเนี่ยแม่งเลยไปเร็วเพื่อนฉันว่าผมว่าทางนี้แหละพเพื่อเนเฮ้ยทางนี้แหละทางนี้แหละแย่งยิงเราจากทางนี้ในพวกเวรน,นี่มันไปไหนไม่ไกลหรอก ล่วงเจอเดียวปะเอาเชี่ยเลยไม่ใช่ปลอมเงนดีนี่หว่ากูทำไมไปส่องไปไม่ขึ้นสักที เห็นไอ้เคยใช่ไหมไอ้เหี้ยเราไปทางไหนไม่ได้อีกว่ะข้างบนเนาะคือสะพานเนาะกุกันหนังให้ด้วยนะเพื่อนร่วงมาเร็วพี่รถโอ้โสะพานอาร์พีจีตาย ต้องข้ามถ้าไปข้ามเราก็ตายหรือถ้าข้าไปเราก็ตาย <laughs> โอ้โหตาย okay. เอพี่ไปเร้วไปเร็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 วผ่านอัดนี่รถก็ถักโอ้ยเจ๊ โโอ้ใจไม่ตัดนะาจเฮียจาอ้สัตว์ตัว้หายเโง่ What What the fuck หน,น,นึ่งกูเตมบระสุก่อนเลยทัดเตะบระสุก่อนไอ้ทัดแม่งต้องให้กูไปวางแล้วะเอิดิวเวนยอเอเอเ,อเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดดิงี้กวูวางเหรอครับพี่จ่าพอ่จา่าโดนมัดมืออยู่ออกมาลวไอ้เหี้ยคุยอย่างยากเลยเลงมาครับลงมาครับลงมาครับ ขึ้นหอ่ะห้ามกลับบ้านครับไม่เอาแล้วอี๋ไม่อยู่แล้วโอ้ยอยากผ่ายเลยตาเชี่อนี่แม่งไอพี่จีเป็นลูกสปอรกชาดโอ้ยเปลูกน้องให้มาสองคนหมายแห้งโคตรยากเลยอะไรครับนี่หมดยังเอ้ยยังไม่หมดอเรอยังไม่พูดมาอีกเหรอโอ้โหนึี๋ยวจะหมดแล้วโอเค เคเคเคเลยวันวนี่พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไวเจอกิจทปหน้านะครับบ๊ายบาย